เหตุการณ์แบบนี้นะครับบ่เลิกบ่แล้วจักเทื่อ ล่าสุดนะครับ บอย ศิริชัย ถูกกระชากบนเวทีนะครับ จนบอย ศิริชัยนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่า ครั้งแรกที่เจอแบบนี้หน้าเวทีครับ ผมจะเป็นคนที่ระวังตัวเองมากที่สุดอยู่บนเวที แต่วันนี้พลาด ด้วยความว่าเห็นพี่เขาเป็นผู้หญิง ขอจับมือผมไม่ทันระวัง ดึงกระชากผมสองครั้ง ในขณะที่ผมร้องเพลง บ่ทันตั้งตัว อย่าหาทำแบบนี้ กับศิลปินคนอื่นนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ บ่ว่าไผก็บ่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่า คนเฮานะครับ มักไผชอบไผก็ตามอย่าสหาเฮ็ดนะครับแบบนี้ ศิลปินนะครับ ถ้ามันตกลงมาถ้ามันเจ็บขาหักแขนหัก แล้วสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ หลังจากที่โพสต์นี้นะครับ ได้โพสต์ลงไปนะครับ แฟนคลับของ บอสบอย ศิริชัยนะครับ ก็มาให้กำลังใจเป็นอย่างมากนะครับ บางคนก็บอกว่า สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ เอ้ยเบิ่งไลฟ์สด ตอนเพิ่นดึงน้องรอบแรก ก็ลุกขึ้นมาได้ แล้วยังมาดึงรอบสอง น้องล้มลง ถ้าตกเวที ไผสิรับผิดชอบ เมาควรมีสติ ตกใจบักคักเลย นี่แหละครับ เฮาควรถนอมศิลปินนะครับอย่าไปกระชากลากดึง ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยบอกไปแล้วหลายครั้งนะครับ ว่าคนเมาน่ะเวลาเมาน่ะ ให้กลับไปอยู่บ้านนอน อย่าไปหาเฮ็ดจั่งซี้อีก ถ้านอนอยู่บ้านมันไม่ผู้ใดว่าเด้ครับ นอนอยู่ซื่อๆพุ่นหรือไปเบิ่งพุ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดซะ จะสิไปเบิ่งเท่าแบบนั้น มันรักศิลปินนะครับในทางที่ผิด รักจั่งใดจั่งไปดึงจั่งซั้น ก็เบิ่งซื่อๆนั่นนะครับจับมือก็แตะซื่อๆติคน อยู่หั้นแตะเจ้าว่าจักคน แต่อันนี้ มากระชากอยู่ผู้เดียว ครั้งเดียวบ่พอ ยังสองครั้งอีก มันคือบ่คิดอิหยังเนี่ยครับถ้าสิเฮ็ดแบบนี้ แฟนคลับนะครับมันก็ฮักซุคนนะครับ แบบนี้ต้องจ้างการ์ดมายืนระวังเลยบ่ครับ นี่แหละครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับอย่าสหาทำเถอะครับ เวทีนะครับมันก็บ่ได้ เตี้ยนะครับมันก็สูงอยู่ เวลามันตกลงมานี่ เมื่อเฮาบ่ได้ตั้งตัวนะครับเวลากระชากนี่ หัวด่วนเอาสมมุติ เอาหัวลงคอลงสิเฮ็ดจั่งใด ตกลงมาอย่างแรงเอาแขนหักขาหัก ก็ถึงบอกว่าล่ะครับ ไผสิรับผิดชอบ คนที่ดึงน่ะรับผิดชอบไหวบ่ครับ ถ้ามันหักขึ้นมาบ่แม่นว่า มื้อนี้แล้วมันต่อได้เลยนะครับแขนหักนี่ มันต้องใช้เวลา เฮาต้องมีมารยาทนะครับเป็น เอฟ ซี ที่ให้เกียรติศิลปินที่ตัวเองรักนะครับ บ่ควรสิเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นคือกันนะครับ ก็มี คนขึ้นไปบนเวทีนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องอิหยังนะครับแฟนคลับอิหยังก็ตาม จั่งใดจั่งไปหาขึ้นเวที หรือว่าอยากดังบ่ครับ มันบ่สมควรนะครับเพราะว่าศิลปินเพิ่นแสดงอยู่ อย่าสิเฮ็ดแบบนั้นนะครับ มักก็ตามนะครับอย่าสะขึ้นไป ให้เพิ่นร้องเพิ่นรำให้เบิ่ง ถ้าเจ้าอยากรำนะครับเจ้าไปจ้างเวทีหมอลำซิ่งหรือว่าอิหยังมาก็ได้ ไปรำเองขึ้นไปเองนะครับ บ่ต้องไปแสดงขนาดนั้น อยากให้ คนหลายๆเบิ่งเจ้าบ่ เพราะฉะนั้นอย่าสหาเฮ็ดนะครับ เราขึ้นไปบนเวทีจั่งซั้นศิลปินนักแสดงหมอลำเพิ่นสิบ่ย้านบ่ครับ จักเมาจักสิไปจั่งใด เจอแต่ของบ่คือล่ะครับ ช่วงนี้เป็นหยังหมู่ข่าวๆ ที่คนไป บ่ว่าสิเป็นกระชากแขนหรือว่าขึ้นไปบนเวที หรือว่าสิไปตีกันอยู่หลังเวทีไปตีฮอดหมอลำก็มีนะครับ ก็งงคือกันว่า เหตุการณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นได้จั่งใดนะครับ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นหลังฮ้านก็ดีนะครับมันเป็นที่ส่วนตัวของเพิ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นการไปแต่งหน้าแต่งตา หรือว่าเก็บข้าวเก็บของนะครับอยู่หลังเวที อันนั้นก็อย่าสะไปลุกล้ำนะครับในส่วนพื้นที่ของเพิ่น แต่ว่าแฟนคลับบางคนก็เข้าไปเข้าไปบ่พอบางคนปลอมตัวไป ขโมยข้าวขโมยของเพิ่น บ่ว่าสิเป็นเงิน เหตุการณ์นี้มันก็เกิดหลายครั้งแล้วนะครับ เป็นหยังคือยังทำอยู่ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพิ่นก็ดูแลอยู่ครับแต่ว่ามันอาจสิบ่ทั่วถึงดอกครับ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นหมอลำเองก็มีจำนวน หลายร้อยคนนะครับรวมถึงแดนเซอร์ คอนวอยก็ตามนะครับ อย่างที่ปรากฏข่าวก็หลายครั้ง ซึ่งช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่บ่ค่อยดีปานใดนะครับ บอสบอยก็ก่อนหน้านั้นก็รถ ทีมงานนะครับ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ขับรถลงข้างถนนนะครับ ก็เฮ็ดให้พี่ผู้บาดเจ็บสามรายนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหลายดอกครับก็ถือว่า เคราะห์ดีนะครับ แล้วก็มาเกิดล่าสุดนี่แหละครับ สาวใหญ่นะครับกระชากบอสบอยโอ้ยอันนี้ก็ จักสิว่าจั่งใดนะครับเตือนกัน เป็นร้อยครั้งก็สิเป็นแบบนี้คือเก่านี่บ่ครับ การกินเหล้ากินหยังก็กินให้พอสมควรพอประมาณกินอย่าจะให้เมาอย่าจะไปเฮ็ดแบบนั้นเนาะครับสิอ้างแต่ว่าฮักศิลปินฮักแล้วบ่มีสติฮักแล้วเฮ็ดให้ศิลปินบาดเจ็บ มันบ่แม่นนะครับ คนฮักก็หลายนะครับในกลุ่ม แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คือได้เว้าอยู่นะครับบ่ว่าน้องแอนอรดีคือกันนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ถูกกระชากหลายครั้งนะครับ จนได้เว้าประกาศบนเวทีนะครับก็ให้เบิ่งซื่อๆก็อย่าจะไปดึงกระชาก แบบนี้นะครับมันเกิดหลายครั้งบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับกำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้ก็คือกันนะครับน้องยังแฮงอายุสิบหกปีเราไปกระชากน้องจนล้มคือกันนะครับ จนคนอยู่รอบข้างได้รีบขึ้นมาประคองนะครับ มันเป็นหยังเหตุการณ์แบบนี้จึงเกิดดูแท้เกิดเป็นข่าวตลอดเพราะความเมาของแฟนคลับบ่ครับ หรือว่าต้องคนเมานี่บ่ต้องเข้าไปหน้าเวทีเลยบ่ มันเฮ็ดให้เสียหายนะครับ พอไปนี่เพิ่นสิอยากจับมือนำบ่ล่ะครับ ถ้าบ่จับก็บ่ได้อีกก็ว่ายิ่งอีก นี่แหละครับการวางตัวมันก็ยากคือกันนะครับ เดี๋ยวก็เกิดดราม่าขึ้น เพราะหยังนะครับเพราะคนบ่กี่คนนะครับที่เฮ็ดให้มันเสียหาย เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากแฟนคลับนะครับสุผู้สุคนอย่าหาเฮ็ดหาทำเถาะแบบนี้ มันบ่ดีเลยนะครับ ถ้าคิดได้นะครับก็ให้หยุดซะ เมาก็อย่าสะลืมไปนอนอยู่บ้านนะครับบ่มีผู้ใดว่า คิดก่อนสิเฮ็ดอิหยังนะครับ ขอบคุณครับ